Tecno Spark 20 เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ เพราะมาพร้อมสเปคที่คุ้มค่าเกินราคาตามสไตล์เทคโนที่เน้นให้ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ดีๆได้แบบไม่ต้องจ่ายแพงโดยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ การใช้งานประจำวันกล้องและประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนทำงานหรือผู้ที่มองหามือถือเครื่องสำรองที่ใช้งานได้ครบจบในเครื่องเดียว ดีไซน์ของ Tecno Spark 20 ถือว่าโดดเด่นเกินราคาด้วยฝาหลังที่มีพื้นผิวแบบพรีเมียมและโมดูลกล้องที่ดูทันสมัย ทำให้เครื่องดูแพงกว่าราคาจริง ตัวเครื่องน้ำหนักกำลังดีจับถนัดมือไม่ลื่นง่ายใช้งานมือเดียวได้สะดวกหน้าจอขนาดใหญ่เหมาะมากสำหรับสายโซเชียลดูหนังหรือดู YouTube สีสันสดพอสมควรตามระดับราคาและให้ความสว่างพอใช้กลางแจ้งได้ดี ในด้านประสิทธิภาพ Tecno Spark 20 ใช้ชิปประมวลผลที่ออกแบบมาสำหรับงานทั่วไป ทำให้การใช้งานโซเชียลเล่น TikTok Facebook หรือแชทไลน์ทำได้ลื่นไหล ไม่สะดุดส่วนการเล่นเกมระดับเบาถึงกลางอย่าง Free Fire หรือ PUBG Mobile ก็สามารถเล่นได้แต่ควรปรับกราฟิกระดับกลางเพื่อความนิ่งของ frame rate แรมและความจุที่ให้มาค่อนข้างพอสำหรับผู้ใช้ทั่วไป โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เต็มเร็วเกินไป กล้องหลังของ Spark 20 ถือเป็นจุดขายด้วยความละเอียดสูงถ่ายในที่แสงดีได้สวย รายละเอียดชัดเจนสีสันค่อนข้างธรรมชาติถ่ายบุคคลก็มีโหมดละลายหลังที่ทำออกมาได้ดี ส่วนกล้องหน้าเหมาะสำหรับสายเซลฟี่ เพราะให้ภาพคมชัดหน้าสว่างเนียนเป็นธรรมชาติเหมาะสำหรับโพสต์โซเชียลแบบไม่ต้องแต่งเพิ่มมากนัก แบตเตอรี่ของ Tecno Spark 20 ถือว่าอึดใช้งานได้เต็มวันแบบไม่ต้องชาร์จระหว่างวัน ขึ้นอยู่กับสไตล์การใช้งานและยังรองรับการชาร์จเร็วที่ช่วยให้ใช้งานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องรอนาน โดยรวมแล้ว Tecno Spark 20 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือในงบประหยัดแต่ได้ดีไซน์สวย กล้องดีแบตอึดและการใช้งานลื่นพอสำหรับชีวิตประจำวัน ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มและน่าสนใจมากสำหรับปีนี้ โดยเฉพาะผู้ใช้ที่มองหาความคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเกินความจำเป็น